ถึงแล้วนะคะ องค์การพิพิธภัณฑ์วิทยาศาสตร์แห่งชาติ โอเค เดี๋ยวเราไปดูกันว่าข้างในมีอะไรบ้าง ไปครับ วันนี้โกอูนะครับ จะพาพี่ฌรมาที่ ศูนย์วิทยาศาสตร์คลองห้านะครับ ฌรไหนไปดูหน่อยดิว่าที่นี่เขามีอะไรมั่ง แผนที่แม่น้ำ เขาบอกว่าอันนี้เป็นแม่น้ำทั้งเก้าสายนะครับ นี่ นะครับ โอเค นี่เป็นรายละเอียดของแม่น้ำแต่ละสายครับ อันต่อไป นี่มันมีตรงนี้นะ สัตว์นะพี่ฌรนะ <coughs> นี่คืออะไรอะ เต่าเหรอ แล้วนั้นน่ะ อันนี้อะไรอะตัวกบเหรอ แล้วตัวยาวๆนั่นอะไรอะพี่ฌร ใช่เปล่าจระเข้ต้องใหญ่จระเข้คือตัวใหญ่ อีตัวเล็กๆชื่อว่าอะไร ตัวเงินตัวทอง อันนี้เต่า กบ อ่ะไปดูดิจระเข้ไปดูจระเข้ อ๋อ อันนี้มันคือตะภาพไม่ใช่เต่านะ ตะภาพ อันนี้น่าจะเป็นตะโขงนะปากยาว เมื่อกี้ที่เราเห็นเขาเรียกว่าตะภาพนะครับ คล้ายๆกับเต่ามากๆเลย นี่ไง ตัวเงินตัวทอง สองตัวคุยกันอยู่ ใช่อุ้ยอะไรอะปูเหรอ มีปูหลงอยู่ด้วย เฮ้ย มีปลาตายด้วย โอ้อาหารของมันแน่เลย ใช่ไหม เฮ้ย อันนี้เขาให้เอามือเข้าไปข้างในไหนพี่ฌรดูดิ เขาให้เอามือ เอามือเข้าไปทำอะไร อ๋อ มันคือการทำอะไรรู้ไหมพี่ฌร เขา เขาทำการทดลองให้ดูว่า ถ้าเกิดว่าต้นไม้อ่ะรากมันน้อยอ่ะ เวลามันมีน้ำท่วมอ่ะ มันก็จะล้ม แต่ถ้าต้นไม้อ่ะมันเป็นต้นใหญ่แล้วมีรากเยอะๆอ่ะ มันก็จะไม่ มันก็จะไม่ล้มไม่หักนะ อันนี้แข็งแรงอยู่ที่ไหนก็ไม่เป็นไร ต้นไม้ต้นใหญ่ เยี่ยม มา เรามาดูที่ต่อไป Go Fish เขาบอกว่าอันนี้คือการสอนวางเบ็ด อยากลองไหม ปกติพี่ฌรอ่ะเล่นตกปลาใช่ไหม อันนี้เป็นเกมตกปลาขนาดใหญ่ พี่ฌรหยิบไม้ตกปลาเลย นี่ ใช่ครับ อ่ะหยิบไปตก ลองดูสิ อ่ะอ่ะเอาเอาไอ้นี่มาก่อน เอาเอ็น เอาเอ็นออกก่อน หมุนเอ็นออก ไปครับพี่ฌรตกปลาให้ดูหน่อยครับ โอเค ได้อีกหนึ่งตัวตกตกเต่าได้ครับ กับปลาหนึ่งตัวครับ เพลินว่าวันนี้พิพิธภัณฑ์ปิดแล้วนะคะพี่ฌร วันไหนเดี๋ยวเราจะต้องมาใหม่นะ เพราะว่าพี่ๆเขาต้องกลับบ้านก่อนนะ bye bye กันไปก่อนเนาะ bye bye ครับ สวัสดีครับ
อย่าลืมกดติดตามเพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของพี่ฌรนะครับ